บ้านนี้ของเข้าทั้งครอบครัวครับ ยายจีพงไทยท่านอายุแปดสิบนอนป่วยอยู่บนเตียงแบบนี้อาการประหลาดท่านบอกร้อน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 จากข้างในคุณผู้ชมในตัวเนี่ย
ค่ะ
แล้วปวดไปทั่วตัวหมอก็ไม่สามารถวินิจฉัยสาเหตุได้คุณผู้ชมลูกๆเชื่อว่าสิ่งที่แม่ต้องทุกข์ทรมานมาจากคำสาปคำสาปอะไรอ่ะมีด้วยเหรอคำสาปคำสาปที่พ่อขวัญพงไทยอายุแปดสิบสามปีคือท่านเป็นร่างทรงมาตลอดชีวิตทั้งชีวิตคุณผู้ชมของมันย้อนกลับเข้ามาทำร้ายคนในครอบครัวครับอย่างที่ผมตอนแม่เป็นแบบนี้มาตั้งแต่ตุลาคมปีที่แล้วต้องคอยเช็ดตัวให้ทุก สิบถึงยี่สิบ นาทีน้ำแข็งก็เลยคิดว่าสิ่งที่แม่เป็นคือกรรมเก่าเคยไปหาหมอดูด้วยนะบอกว่าโอ้โหเจ้าที่บ้านคุณแรงตั้งศาลใหม่หลังบ้านแม่ก็ไม่หายแล้วแม่ก็สั่งเสียลูกๆคุณผู้ชม แม่ขอให้กรรมทั้งหมดมันไปกับแม่อย่าตกทอดถึงลูกๆอีกเลย
ไอ้สิ่งที่ไม่ดีให้แกออกไปให้หมด ไม่เอาไม่เอาไม่เอา อย่ามาติดต่ออย่าพ้นเองนะลูกนะ ให้ไปกับแม่ให้หมด
แล้วอย่างนี้แม่จีจะเป็นอะไรไหมอ่ะ
ไม่เกินสิบห้าวันน้ำแข็ง
หรอ
ไม่เกินสิบห้าวันคุณผู้ชมดอม
อยู่ได้แค่นั้นเองเหรอ
หมอปลาคาดว่าแบบนี้ไม่เกินสิบห้าวันท่านก็จะเสียชีวิตไป
ค่ะ
สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมกำลังเดินทางไปที่บ้านร่างทรงกุมารศพเด็กเป็นตำหนักของ ร่างทรงท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้เราไปหายายจีที่มีอาการเจ็บป่วยมีอาการร้อนในร่างกายเขาว่ากันว่าเป็นเพราะว่าโดนของหรือว่าวิญญาณ หรือผีที่ทำให้ท่านเจ็บป่วยล่าสุดนะครับในข่าวก็บอกว่าท่านจะตายภายในสิบห้าวัน พอผมและทีมงานได้เห็นข่าวนี้ก็รู้สึกว่าเราอยากที่จะไปเจอท่านและเราก็เชื่อว่า ไม่มีคำแช่งสาปใดๆเลยจะมีอำนาจเหนือเลือดของพระเยซูคริสต์
แล้วเราจะไม่บอกเขาว่าเรามีเทพอีกองค์ไม่ใช่พระเจ้าพระองค์ไม่ใช่เทพอีกองค์พระองค์ไม่ใช่พระอีกองค์พระองค์ไม่ใช่ศาสดาแต่พระองค์คือพระเจ้าลูกนมัสการพระเจ้าลูกขอพระองค์ได้รับเกียรติลูกขอพระองค์ได้ได้ให้สำแดงความยิ่งใหญ่ความเกรียงไกรของพระองค์ให้เขาได้เห็นพระเจ้าสายตาที่มืดบอดเขาจะถูกทำให้สว่างลูกขอเปิดตาเขานะบัดนี้ตาที่มืดบอดเราสั่งเปิดออกในนามของพระเยซูใจแข็งกระด้างเราสั่งทุบออกแล้วเป็นใจเนื้อนะบัดนี้ในนามของพระเยซู
เอเมน เอเมน Yes. Yeah. Amen. Yes. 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 Amen. Amen.
ทุกคนที่บ้านจะมีความเชื่อเขาจะเอาความหวังใจมาไว้ในพระองค์ไม่ได้ไว้ในพระใดแต่ไว้ในเยซูนะที่ช่วยเขาไม่ผิดหวังพระเจ้าในนามของพระเยซู
Amen. Yes. Yes. ลูกขออธิษฐานที่วันนี้พระองค์เจ้าข้าพระองค์จะปลุกคริสเตียนทั้งประเทศขึ้นมาขับผีด้วย
เอเมน
เพราะแท้จริงแล้วพระองค์เจ้าข้ากิตติศัพท์ของพระองค์เลื่องลือในมาระโกบทที่หนึ่งข้อยี่สิบแปดว่าพระองค์ทรงมีสิทธิอำนาจเหนือผีและพระองค์ไปที่ไหนพระองค์ก็ขับผีออกและพระองค์บอกว่าหมายสำคัญของเหล่าสาวกของพระองค์ก็มีดังนี้ก็คือเขาจะขับผีออกในพระนามพระเยซูลูกขออาณาจักรสวรรค์ของพระองค์นั้นลุกลามและแทรกแซงอาณาจักรผีทั้งสิ้นในประเทศไทยแล้วขอที่พระองค์จะเพิ่มเติมความเชื่อและจุดไฟขึ้นในคริสเตียนที่เขานั้นจะลุกขึ้นมาแล้วสั่งออกไปในนามพระเยซูที่เขาจะขับผีออกในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า วันนี้เราถึงแล้วนะฮะบ้าน ยายจีนะครับหรือเรียกว่าบ้านร่างทรง กุมารศพเด็ก เรากำลังจะเลี้ยวเข้าไปแล้วนะครับ พระเยซู พระเยซู ลูกขอพระองค์ยกโทษ
ลูกขอพระองค์ยกโทษ
บาปของการสะกดวิญญาณไสยศาสตร์
บาปของการสะกดวิญญาณ
บาปของการกราบไหว้รูปเคารพ
บาปของการกราบไหว้รูปเคารพ
บาปของการบูชาผี
บาปของการบูชาผี
ขอเลือดอันประเสริฐของพระเยซู
ขอเลือดอันประเสริฐของพระ
ชำระครอบครัวของลูก ชำระชีวิตของลูก
ชำระชีวิตของลูก
ลูกชอบธรรมโดยเลือดของพระเยซู
โดยเลือดของพระเยซู
แม่จะมีอายุยืนยาวอีกหลายปีและณบัดนี้ไม่ว่าจะเป็นคำสาปคำแช่งหรือโรคภัยไข้เจ็บใดๆเราไม่ได้มาในนามของมนุษย์แต่เรามาในนามของเยซูตั้งแต่หัวจรดเท้าเราขอแลกเปลี่ยนที่กางเขนรอยบาดแผลและรอยเฆี่ยนตีของเยซูชาวนาซาเรตรักษาคุณแม่หายณบัดนี้หญิงเอ๋ยเราประกาศว่าจงหายโรคเถิด จงหายโรคเถิดหญิงเอ๋ยร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ไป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 ขึ้นมาเราเผาเจ้าด้วยไฟ ไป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  Be healed now ขึ้นมาออกไป yes
ตื่น
ไป เย้
ลืมตา
ว้าวณบัดนี้ชำระให้บริสุทธิ์ณบัดนี้ ชำระให้บริสุทธิ์ณบัดชำระให้บริสุทธิ์ออกมาเรื่อยๆเลย
ออกมาออกมา
เย้
แต่สองวันที่แล้วมันยังมันมาเผาเลย
ปกติร้อนอันนี้นี่ไม่ร้อน
เวลาคำมันจะร้อน
แล้วตอนนี้ร้อนไหม
ไม่ร้อน
ไม่ร้อน
ทำนั่งไม่มี
ร้อนไหมร้อนร้อน
ไม่ร้อน ไม่ร้อน
ฮาเลลูยา
ยกมือดิ
ยกมือย
กมือพระเยซู
ธรรมดาตัวนี้ถูกไม่ได้ต้องเช็ดกัน
ต้องเช็ดตัวทั้งวันเลย
อ่าใช่
เช็ดตัวทั้งวันเลยเพราะพี่เป็นคนดู
อ่าใช่ นี่นั่งได้
คือเช็ดตัวทั้งวัน
ใช่สิบนาทีสิบห้านาทีต้องเช็ดตลอดทั้งตัวเลย
แล้วตอนนี้เนี่ยลองจับอีกทีได้ไหมครับ
นี่ไม่ร้อนนี่ไม่ร้อน
ว้าว
แล้วปกติร้อน
ร้อนร้อน
แล้วนั่งไม่ได้ด้วยนี่นั่งได้อะ
ทั้งเนี่ย
แล้วนี่เนาะ
แบบแบบหมดเลย
แต่นี่นั่งได้แล้วก็ข้างหลังก็คือ
นั่งไหมแม่
ไม่ร้อน
ทุกที่เราจะนั่งเราเขาจะเอนร่างไว้
เดี๋ยวพี่ลองทำดูที่ว่าร้อนไม่ร้อนเนี่ย
เออเขาจะเอนแบบ
ไม่ร้อน
ไม่อยู่อ่ะ
ปกติ
ว้าว
ปกติของคนอุ่น
เนี่ยมันตอนเย็นที่กินเช้า
นั่งไม่อยู่นั่งไม่อยู่จะเอนอย่างเงี้ย
เมื่อตอนบ่ายกี่โมงมานี้ไม่มีแรงแย่เลยอ่ะ
ไอ้นี้มือมือ
แล้วมือนี้ก็ ยกไม่นั่งลุกไม่ได้
ล้มเลย
เวลานอนเนี่ยต้องช้อนคอ แล้วก็ดึงแขน ถ้านั่งอย่างนี้ ล้มเลย แล้วนั่งแค่แป๊บเดียว เขาเขาจะบ่นตลอดว่าร้อนไม่ร้อนไม่ร้อนไม่ร้อนนี่
ธรรมดาเลย
ไหนแม่หมูจริงๆนะ
พระเยซู
ทำอะไรพระเยซูได้มั่ง
ขอบคุณพระเยซู
อย่างนี้
เท่านั้นไม่ต้องมีหัวหมูหัวเป็ดหัวไก่ไม่ต้องมีอะไรไปถวายพระเยซูแค่เอาทั้งตัวและหัวใจของแม่ให้กับพระเยซู สวัสดีนะครับทุกคนครับวันนี้คือวันที่สิบห้า ตามกำหนดเวลาแล้วนะครับที่แม่จีนั้นถูก ทำนายไว้ว่าจะตายภายในสิบห้าวัน วันนี้คือวันที่สิบห้าแล้วแล้วก็วันนี้เราจะโทรไปหาแม่จีกันแล้วก็แสดงความยินดีที่เธอยังมีชีวิตอยู่แล้วก็พระองค์ได้ปลดปล่อยเธอออกจากคำแช่งสาปทั้งปวงนะครับ วันนี้ครบรอบสิบห้าวันแล้วพี่มัดที่
ใช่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 
ใช่ที่เขาบอกว่าแม่จีจะต้องตายเนอะแต่ว่าตอนนี้แม่จีเป็นยังไงบ้างยังหายใจอยู่เนาะ แล้วอาการตัวร้อนในร่างกายตอนนี้บ้าง
ก็มีมั้ยไม่ค่อยร้อนวันนี้ไม่ค่อยได้เช็ดตัว
อ่าโอเคแต่ว่าคืออาการอาการตัวร้อนนี่คือดีขึ้นถูกไหม
ใช่ใช่
อ่าโอเค ดูดีกว่าดูดีกว่าก่อนนะ
หน้าตาสดใสอ่ะ
หน้าตาสดใส
อืม อ่ะแชมป์โทรมาแชมป์โทรมา
แชมป์โทรมา
ว่าไงแกไหม
แม่จีสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
โทรมาแสดงความยินดีกับแม่ด้วยเพราะว่านี่มันครบรอบสิบห้าวันแล้วแม่แม่ยังมีชีวิตอยู่เลยแม่พูดตามผมขอบคุณพระเยซู
ขอบคุณพระเยซู
ที่ลูกยังมีชีวิตอยู่
ยังลูกมีชีวิตอยู่
แม่รักพระเยซูไหม
รักสิเวลาจะนึกถึงเวลาเลย
เรียกทุกเวลาเลย
นะนอนนี่คือว่า นอนอยู่กับพระเยซูรักษาโลก พระเยซูมารักษาโลกกำลังรักษาโลกให้ แต่ลูกก็ไม่สนใจไง ก็อยู่กับพระเยซูนี่แหละ
อาเมน
รักษาให้นะ
อาเมนเดี๋ยวฉันขออธิษฐานเผื่อแม่ได้ไหมแม่จี แม่หลับตานะแม่หลับตาแล้วแม่ไม่ต้องพูดตามนะ พระเยซูลูกขอบคุณพระองค์สำหรับ การเป็นพระเจ้าของพระองค์ ไม่มีใคร ที่ประทานชีวิต และไม่มีใครที่สามารถรักษาโรคด้วยการอัศจรรย์อย่างพระองค์ ไม่มีศาสดาใดเลยที่ยิ่งใหญ่สูงสุด และไม่มีใครสามารถอภัยบาปได้ยกเว้นพระองค์เท่านั้นวันนี้ขอบคุณที่ความบาปคำสาปเคราะห์กรรมทั้งสิ้นนั้นที่บ้านหลังนี้โดยแม่จีนั้นต้อนรับพระองค์เข้าไปในชีวิตได้ถูกย้ายไปอยู่บนกางเขนแล้วบาปคำแช่งสาปไม่มีอำนาจเหนือบ้านแม่จีแล้วลูกอวยพรแม่จีและลูกอวยพรลูกเต้าลูกหลานทุกคนและลูกฝากเขาไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้าขอพระองค์อวยพรเขาที่ร่างกายเขานั้นจะไม่ออดออดแอดแอดแต่จะดีวันดีคืนหายอย่างอัศจรรย์ในนามขององค์พระเยซูขอที่เธอจะมีชีวิตยืนยาวแข็งแรงและเธอสามารถที่จะดำเนินชีวิตเป็นปกติได้อย่างมหัศจรรย์ลูกฝากเธอไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์และลูกประกาศว่าบ้านทั้งหลังนี้ไม่ได้เป็นของผีแล้วแต่เป็นของพระเยซูตลอดไปชื่อของเขาถูกจดในสวรรค์เรียบร้อยแล้วขอบคุณพระเยซูในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน เมื่อวานมีใครเข้ามา
มีวันมีคนเข้ามาแม่ไม่ให้เข้าบ้าน
เหรอใครเข้ามา
เขามาข้างนอกไงจะมารักษาแม่ จะมารักรักรักษาแม่ กูไม่รักษากับใครอีกแล้วแม่ก็พูดไปอย่างนี้แต่ใจแม่อยู่กับพระเยซู
อืม
พระเยซูรักษาแม่ทุกเวลา
เอเมน
แม่โดนมันนี่บอกมาเรียบร้อย
โอเคแม่พระเจ้าอวยพรนะครับเดี๋ยวฉันโทรหาแม่ใหม่นะ
หายแล้ว
จ้าขอบคุณมากจ้า
พระเจ้าอวยพรครับรักแม่ครับรักแม่รักรักพี่มัดด้วย
จ้าขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายจ้า
จะบอกว่า พระเยซูเป็นจริงและพระเยซูก็เป็นผู้เดียวที่สามารถ ยกโทษ และชำระคำแช่งสาปหรือความบาปทั้งสิ้นในชีวิตของมนุษย์ได้ และพระองค์ทรงรักมนุษย์และทรงเมตตาที่อยากจะรักษาพวกเขาให้หายใครก็ตามที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับท่านอาจจะเป็นคนหนึ่งคนที่ กำลังอยู่ในความทุกข์ทรมานในชีวิต ท่านเจ็บป่วย โดยที่ไม่รู้สาเหตุ ไม่มีใครสามารถรักษาท่านได้ หมอก็ไม่สามารถรักษาท่านได้หรือท่านกำลังอยู่ภายใต้การเสพติด ในบ้านท่านมีคนติดยาติดเหล้าท่านเองอาจเป็นทาสของสิ่งเสพติดหรือแอลกอฮอล์ซึ่ง ท่านอยากจะเลิกแต่ก็เลิกไม่ได้แต่มันทำลายชีวิตของท่านจนตอนนี้บ้านท่านแตกสลายขาด หรือท่านอาจจะเป็นคนหนึ่งคนที่เคยทำบาป และ ท่านก็รู้อยู่ว่าบาปที่ท่านทำนั้นเป็นบาปที่หนาและท่านก็รู้อยู่ลึกๆในหัวใจท่านว่าท่านไม่สามารถที่จะรอดพ้นจากความบาปหรือเคราะห์กรรมเวรกรรมนี้ได้ หากท่านเป็นคนสามประเภทนี้หนึ่งคือเจ็บป่วยโดยไม่รู้สาเหตุสองคืออยู่ในทาสของการจองจำในสิ่งเสพติดอะไรบางอย่างสามก็คือท่านเคยทำผิดพลาดเคยทำบาปมาในชีวิตผมอยากจะบอกไว้ท่าน inbox เข้ามาในเพจ ผมกับทีมงานอยากจะอธิษฐานกับท่านให้พระเยซูคริสต์ผู้รักท่าน ผู้สามารถช่วยท่านได้ผู้ที่ถูกตรึงตายบนไม้กางเขนเพื่อรักษาปลดปล่อยท่านและยกโทษบาปให้กับท่านและท่านก็จะได้มีประสบการณ์กับความแสนดีกับองค์พระเยซูคริสต์เหมือนที่ยายจีมีเหมือนที่ผมมี ขอพระเจ้าอวยพรท่านนะครับ สวัสดีครับพระเจ้าอวยพรครับ พระคัมภีร์ไบเบิลพูดชัดเจนว่าผู้ใดก็ตามที่ยุ่งกับไสยศาสตร์ หรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับวิทยาคมในพระคัมภีร์ไบเบิลบอกว่าประการแรกเลยก็คือว่าถ้าเขายุ่งกับวิญญาณผีสะกดวิญญาณเด็กที่ตายแล้วหรือการทำของขลังศาสตร์มนต์ดำวิทยาคมไสยศาสตร์เนี่ย ถือว่าเป็นความบาป และพวกเขาเนี่ยหลังจากที่เขาตายจากโลกนี้ไปเขาจะไม่มีโอกาสได้เข้าสู่สวรรค์แผ่นดินพระเจ้า สิ่งนี้เป็นสิ่งที่พระเจ้านะสะอิดสะเอียนมาก ในพระคัมภีร์ไบเบิลพระเจ้าบอกว่าคนที่ยุ่งกับวิทยาคมหรือกราบไหว้รูปเคารพเนี่ย เขาจะ ได้รับคำแช่งสาปตกอยู่บนลูกหลานเหลนโหลนสี่รุ่นแล้ววันนี้ที่ผมเข้ามาหาก็เพราะว่าผมไม่ได้มาแจ้งข่าวร้ายทำอย่างนี้เป็นกรรมตกลงบนลูกบนหลานเวรกรรมตกลงบนลูกบนหลานจริงไหมคำตอบคือจริงกรรมเวรมีอยู่จริงแต่เขาไม่สามารถตัดเวรตัดกรรมและช่วยให้เราพ้นจากบาปเวรกรรมได้แต่วันนี้ผมมาพร้อมกับข่าวดี เมื่อ สองพัน ปีที่แล้วพระเจ้าผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกรักมนุษย์คนบาป สองพัน ปีที่แล้วพระเจ้าส่งผู้ชายผู้หนึ่งลงมาเดินอยู่บนโลก พระองค์ทรงมีสัตว์เป็นพระเจ้าแต่ยอมสละบัลลังก์สวรรค์ลงมาเกิดใน ร่างกายรับสภาพของมนุษย์และพระองค์เดินอยู่บนโลกใบนี้เพื่อเหตุผลเดียว เพื่อที่จะตายอยู่บนไม้กางเขนตอนที่พระองค์เดินอยู่บนโลกใบนี้พระองค์รักษาคนเจ็บป่วยคนเป็นพันๆหมื่นๆเข้ามาหาพระองค์หายป่วยทุกคนคนที่มีวิญญาณเบียดเบียนพระองค์สั่งผีผีออกจากคนคนตามพระองค์เป็นหมื่นๆแสนๆพระองค์โด่งดังมากและพระองค์ดังจัดจนถูกจับไปฆ่าบนไม้กางเขนตอนที่พระองค์ถูกตรึงตายก่อนตายพระองค์พูดอะไรรู้ไหมฮะถ้าเป็นหนังจีนนะหนังจีนก่อนตายก็จะบอกอ้วฝากลูกอ้วด้วยถ้าเป็นหนังไทยเออฝากสมบัติฉันด้วยคำพูดก่อนตายสำคัญใช่ไหมพระเยซูคริสต์ก่อนที่พระองค์จะถูกตรึงตายลมหายใจสุดท้ายพระองค์พูดประโยคสุดท้ายว่า สำเร็จแล้ว เราทำสำเร็จแล้ว นั่นก็คือพระองค์หลั่งเลือดถูกตะปูตอกตายบนไม้กางเขนพระองค์ทำอะไรสำเร็จรู้ไหม พระองค์บอกว่าที่พระองค์ถูกแทงเพราะการละเมิดของเรา ที่พระองค์ถูกทุบตีให้ตัวฟกช้ำเพราะความชั่วช้าของเราที่พระองค์นั้นต้องรับโทษทัณฑ์เพื่อประทานสันติสุขให้แก่เราและรอยบาดแผลรอยเฆี่ยนตีบนตัวของพระองค์นั้นเพื่อรักษาเราให้หาย พระองค์บอกว่าถึงแม้บาปของท่านที่ท่านทำ จะเป็นเหมือนสีแดงสด แต่เมื่อเจ้าเข้ามาหาเราเยซูบาปของท่านจะถูกชำระล้างให้ขาวดุจดั่งหิมะพระองค์จะชำระบาปของเราให้สะอาดและผู้ใดที่เข้ามาหาพระเยซูพระเยซูจะปลดปล่อยเขาจากการเป็นทาสของวิญญาณชั่วเป็นทาสของโรคภัยไข้เจ็บเป็นทาสของคำแช่งสาปที่เราอาจจะไม่ได้ทำแต่ปู่ย่าตายายทวดทำมาเราเรารับเละเป็นมรดกกรรม แต่พระเยซูคริสต์บอกว่าผู้ใดก็ตามที่เข้ามาหาพระบุตรหรือเข้ามาหาพระเยซูเขาจะมีอิสรภาพจากบาปเวรกรรมเขาจะเป็นไท และเขาจะเป็นไทอย่างแท้จริง วันนี้ผมเข้ามาเพราะผมรู้ว่าคุณแม่จะมีชีวิตยืนยาวใครที่เชื่อให้บอกว่าอาเมน
อาเมน
อาเมน คุณแม่จะมีอายุยืนยาวแต่ประการแรกที่เราจะต้องทำก็คือว่าเดี๋ยวเราจะต้องอธิษฐานด้วยกันขอพระเจ้ายกโทษบาปที่ คุณพ่อทำไว้ วันนี้เราจะเห็นคุณแม่หายดี เพราะว่าวันนี้พระเยซูคริสต์ได้มาที่นี่กับพวกผมด้วย เอเมน เจ้าอยากให้เรารักเดียวใจเดียว อยากให้มีแค่พระเจ้าเดียว และพระเจ้าก็บอกว่าผู้ใดก็ตามที่ติดตามพระองค์นั้น เขาจะปฏิเสธตนเอง และเขาจะตามพระองค์ไป ถ้าสิ่งที่คุณแม่บูชาที่คุณแม่กราบไหว้มันดี ดีไปแล้วแล้วก็จะไม่ป่วย แต่ถ้าสิ่งที่กราบไหว้บูชามันมันมันไม่ได้ดีกับภาพก็จะเป็นแบบนี้ ฉะนั้นวันนี้ผมเข้ามาในนามพระเยซูเพื่อจะหนุนใจคุณแม่ว่าคุณแม่หายแน่ และคุณแม่จะมีอายุยืนยาว แต่ผมขอให้คุณแม่นั้นถอดรูปเคารพ ที่จองจำและผูกมัดคุณแม่ออก ให้พระเยซูรักษาคุณแม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ให้หายได้ไหม
อาเมน
ได้ไหมครับแม่
ได้
ได้ ถ้าได้เชิญพินิจถอดรูปเคารพออกให้หน่อยครับ
รูปอะไร
รูปเคารพ ให้พระเยซูรักษา อาเมน ให้ลูกสาวเก็บไว้ โอเค และรูปเคารพตรงนี้ด้วยนะครับ ที่ผูกมือผูกอะไรไว้นี่ด้วย อะไรก็ตามที่ผูก แกะเลย
ถอดออก
ฮาเลลูยา